มาเดี่ยวยิงก่อนเลย ออกข้างไป
Subscribe to my channel.
กล้าบอกไม่อยากโชว์กล้าไม่ไม่ยอมถอดเสื้อตรงเนี้ยอันนี้มี มียังไม่มีใคร มีกระชากไป ออกขวามาที่เซนเซนยังได้บอลอยู่ เซนกระชากไป เซนยิงอีกแล้วลูกนี้ที่ไหนยิงเหลือเกินพ่อหนุ่มคนนี้เตมองเตออกซ้ายมาที่พี่โบเอ้ยได้เดินได้เลยไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องกลับไปเต้เอ้ยโยนยาวไปตรงนี้
ลืมมาที่ตากล้อง
นิวโอ้โหเกมสกัดไม่ได้ นิวเปิดเข้ามา นิวเปิดมา มีใส่ไปได้โอ้โหสวยตรงนี้เดี๋ยวเซ็นได้บอลเซ็น
หลังเข้าเซน
แทบไปแล้ว เซ็นล็อก เซ็นยังไม่มีใคร เซ็นเซ็นล็อกออกซ้ายไปเซ็นทิ้งมาแต่บอลแต่บอลไม่ได้ มียังได้อยู่ท็อปท็อปท็อปเอาบอลลงไว้ท็อปรอเพื่อนอยู่ให้น็อต
มันไหววะเนี่ย
น็อตน็อตจะเบิ้ลเข้ากลางยังติดอยู่พี่โบพี่โบก็ชักไปแล้วพี่โบล็อกอยู่หนึ่งวนอยู่รอบหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
เตะโอ้โห
นะหูอะไร
ไม่ในสนามในสนามโอ้โหเตะไปโดนไอ้
ดูทรง จาก
น็อตโอ้ยยีพังไม่ถูกเลยน็อต
จากจากหางเสียงเมื่อกี้ไม่น่าได้
แต่ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ไม่เป็นไรเด็กก็ยังใช้ได้ ปีสองปีก็ใช้ได้ เฮ้ยมาพังอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยลูกนี้โอ้โหลูกนี้
ย
โอ้ย
ใครเห็นเขาว่าเข้าจานบอล
ใครเห็นก็ว่าเข้าลูกนี้อืมเขาบอกขวามาที่เซนนัดนัดออกซ้ายที่มี่นี่ครับออกขวาไปโอ้โหติดที่นิวระวังระวังพี่โต้งแต่บอลลั่นไปนิดนึง
เจอกับผม
แดงกับเขียวไง
เฮ้ย
เกมสรุปไปมี่สวยแล้วมีจับบอลมีล็อกยังได้อยู่ไปได้ฮุกคิกไม่ยิงติดที่บอลบอลได้บอลอยู่
ต่อครึ่งชั่วโมง เข้า โอ้โหเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือปิ๊บปั๊บ
บอลออกซ้ายไหมพี่โต้งโต้งรอเพื่อนพี่โต้งลูกนี้โอ้โหไม่รู้กันลูกนี้หลบไปไม่มีใคร
โอ้โห ผมรู้แล้วพี่โต้งปัญหาปัญหาพี่อยู่ที่ถุงเท้า
เออถุงเท้าไม่ดีแน่นอน
เออ ปกติฟอร์มพี่โต้งไม่ใช่อย่างนี้หรอก
เออปกติพี่โต้งจ่ายดีกว่านี้เยอะ
ชิดปากเลยนะ
หลุดไปแล้วเซตยิงนี่โอ้โหไม่เดี๋ยวมงไอ้เหี้ย
โอ้โหเซ็น เฮ้ย อ้าวอ๋ออ๋อดำเออ ผมก็บอกมันแดง
กระโดดมงกระโดดมง
ต่อไปโดไป
โอ
ไม่เข้าค้รับมาเดี๋ยวเซฟมาเดี๋ยวเซฟ
มาเดี๋ยวนอนรอเลยครับตรงนี้
เกมก็โดนกูไปทีนะน้องมาข้างหลังกูไม่เห็นด้วย
พี่โบพี่โบยิงไกลตรงนี้โอ้ชนคานกล้าบอก
โบมาแล้วเล็งโอ้โห
โอ้โหตรงนี้ตกใจยังได้ลองได้ลองอีกรอบ
Super save ครับ super save
ยิงอีกรอบนึงโอ้โหไม่มีใครเข้าไม่มีใครเข้าชนเสานอกอีกแล้ว
ไม่มีใครอย่างนี้พี่โบก็ซ้อมเลยซ้อมเลย จุดซ้อมเลย
น็อตเอาที่ท็อปเอาแล้วไงท็อปบอกใหญ่กว่าท็อปใหญ่กว่า
โดนแล้วไงสร้างงานกูแล้วสร้างงานกูแล้ว
ออกขวามาท็อปบอกเอางานให้กูอีกแล้ว โอ้โหสองหลังตัวนี้น่ากลัวเหลือเกิน
สร้างคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์
พี่โบล็อกไปแล้วโอ้โหเท้าซ้ายลั่นเท้าซ้ายลั่นลูกนี้
ส่งผมใหม่ก็เลยเลื่อนนิดนิด
กองหลังสองตัวนี้น่ากลัวเหลือเกินลูกนี้
แม็กควายกับ
ท็อปกับ
แม็กควาย
แม็กควายกับจอห์นนี่อีแวน
อีแวน
Nice.
หวานเจี๊ยบ
โอ้โหขึ้น
มีขวามาที่ท็อปท็อปเปิ้ลไปที่น็อตน็อตไปเคลียร์ก่อนเลยลูกนี้โอ้โหส่ง
ฮะ
ไอ้เหี้ยมาเดี่ยวโยนยาวไปแล้วลูกนี้ หลุดไปแล้วที่พี่โต้ง
จ่ายที่อย่างเงี้ย
แต่โอ้โหอะไรอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ฮะฮะเฮ้ยยังครับคุกคิกคุกคิก
โอ้ย
คุกคิกน้ำครึ่งแห้งครึ่ง
โอ้โหกูคิกโอ้โหน่ากินก๋วยเตี๋ยวเหลือเกินโอ้ยเต้เปิดยาวอีกแล้วลูกนี้โอ้ท็อปกลับไปได้อย่างสวยตรงนี้เซน
นี่ ไปแล้วเซ็ต
เซนล็อกหนึ่ง
ปึ๊บ อื้อหือไปผ่าน
ล็อกไปหนึ่งเซนกระชากไปแล้ว
พวก
ใส่
ตามพวก speed
เซนเซนสับขาติดที่เต้ไป เต้โตกลับแล้วในทางซ้าย เอ้ยเอ้ยอะไรเขาอะไรวะตกใจหมดบอลเอาขวาพี่โต้งพี่โต้งยิงเรียบร้อย
มึงพากมึงพากไปเลย
โอ้ย
ตาม
โอ้ลูกนี้ถุงเท้าดีถุงเท้าดี
ตามบอลให้ตามบอลให้
ยิงลูกนี้ก็หายแล้วทุกอย่าง ถ้ายังไม่เข้าผมก็จะบี้ไปอย่างเงี้ย
ไอเกมไหวปะวะไอ้เหี้ยเกมอย่าวิ่งเยอะ กลางกลางไม่ต้องวิ่งเยอะกลางไม่ต้องวิ่งอะกูเป็นโค้ชเฉยเลยอ้าวเขียนได้บอลไปท็อปตรงนี้ตรงนี้หลอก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 แต่ไม่มีเพื่อนรับตรงนี้ต้องได้บอลไปต้องเปิดข้ามไปตรงนี้ไม่มีใครย้อนหลังอีกแล้วถุงเท้าไม่ดีอีกแล้ว
ย้อน บอกแล้วมันมันมีผลที่ถุงเท้า มันลื่นนะมันมันย้วยจนลื่นนะ
บอลล็อกไปหนึ่ง บอลล็อกกลับมาคืนหลังไปลูกนี้ที่เต้เต้บอกซ้ายมาที่นิวนิวจับบอลไว้ออกไกลนิวเปิดออกขวาไปบอลเบิ้ลมาที่เต้
กันลื่นเลยได้ไง มัน พอตรงข้อเท้ามัน
ออกซ้ายมาโอ้โห
มันขยับอะ มันทำให้คนคนใส่ระแวง
พี่โบบอกนี้แรงเหลือเกินลูกนี้
นึกภาพป่ะ
โอ้โหนี่ส่งแล้วยิงเนี่ย
เวลาเวลาขยับอะ ตรงนี้มันเลื่อนเขาจะระแวงหลุดไม่หลุด
เอาเตะเข้ามา
ครับมีไก่คู่
นี่
คัดก่อนคัดคัดเอาแบบที่ไม่ย้วย
นี่ทะลุกลางมา นิวตัดไม่ได้
ไม่มีเลยยกทุกคู่เลย
ออกหลังไป
ยกทุกคู่เลยไอ้เหี้ย พอมันขยับแล้ว พอขยับแล้วมันล่นนะ พอข้างบนตรงขอบมันย้วยอะ
น็อต น็อตได้บอลอยู่ ไม่มีใครนี้มองน็อตหามองหาแล้ว ไอ้ท็อป ท็อปไหมน็อตน็อตเปิดตรงนี้ติดพี่โต้งท็อปบอกใหญ่กว่า
อะไรใหญ่วะ
บังไว้ใหญ่กว่าอะสับขาเราเฉยเลยลูกนี้โอ้โหยิง
อย่างเอาไว้สรุป
หางานหางาน
พี่โบยิง
สรุปสกอร์ตอนนี้จดจดชื่อเป็นรายบุคคลไปก่อน
อืมท็อปสึกฟาร์มจะไม่เข้าไม่เข้าฝัก
ลูกนี้มันเบาๆเลย
ตรงเปิดยาวนี้พี่โบกระโดดมงลูกนี้คืนไปที่น็อตเข่าแทงเข่าไปเกมเอาพักหัวไปดอกทีมโต้งโต้งเปิดตรงกลางมาบอลล็อกเอ้ยมีสับสนกันอยู่ท็อปใจบอลอยู่ท็อปแทงทะลุลูกนี้ไม่มีใคร
โอ้โห สวยๆทะลุไปเลย
โอ้โหเฮียแค่สามเกมเสียงกูก็แหบแล้ว
ทะลุไปถึงนี่ ทีมเขียวไม่มีสำรองเลยใช่ไหม ไม่มีวันนี้
อ่อนไม่มาแล้วไม่มีแล้ว
ตอนแรกตอนแรกว่าจะมีตอนนี้ไม่มีแล้ว
มาเดียว
แดง ปกติลูกแดงเราอยู่ไหน
นิว นิวทะลุมาเกมตัดไม่ได้อ้าวลูกเข้าไปทางไอ้น็อตสกัดไม่ได้
สนามนี้ มันนิ่ม มันนิ่มมันนิ่ม
มี มีเปิดข้ามฟากมาพี่โบเฉยเลยตรงนี้พี่โบบอกลงแล้วเจอตรงนี้ยิงเรียบร้อย
ลูกเนี้ยนิ่ม ลูกนี้ ลูกนี้นิ่มอะ
พี่โบสองตูแล้วสองตูศูนย์
แต่ตัวลูกหนึ่งพี่โต้งลูกหนึ่ง
เอามีบอลให้ลูกเดียวเหรอ
มีสองลูก ตอนแรกเล่นลูกนั้นกันอยู่ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นลูกนี้
อ๋อ อาจจะสับสนไง เปลี่ยนบอลจังหวะเด็กเก็บบอลโยนมาให้ไง เซนออกซ้ายไป มีมีเบิร์นมาติดพี่โต้งพี่โต้งยิงบ้างขอยิงบ้างพี่โต้งบอก
แล้วถล่มเขียว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเซนได้บอลออกซ้ายไปที่มี่
อ๋อห้าศูนย์
มีคืนหลังมาที่ท็อปเอาลูกนี้จักกันท็อปคืนให้ให้ให้ชื่ออะไรวะ
โอ้โหโดนพี่โบสี่หนึ่ง
กล้า กล้าเปิดไปสิพี่โต้งพี่โต้งทำไง ต้องคือหมาพี่โบ
ยิง ฮาแลนด์ยิงยังฮาแลนด์
ออกขวาไป บอลยิงเลยลูกนี้เข้ามือกล้าบอลยังได้บอลอยู่
เตะละ
บอลยังไงบอลสับขาอยู่บัวพันเข้ามุมธงล็อกอะไรอะไรครบอะไรครบก็ตกใจหมดเลย
อ๋อมีทีมงานถ่ายทอดสดกับทีมสเกลคอยจดสถิติ
ใช่ใช่แล้วก็มีมี
มีทีมภาคทีมภาค
เฮ้ยนี่มันเริ่ม
มีช่างไฟช่างไฟด้วย
มันเดี๋ยวชี้แล้ว
เปิดตรงนี้
อื้อหือ
พี่โบสกัดไว้ก่อนเอ้ยไม่ใช่ดักทางไม่ได้ เปิดเข้ามาตรงนี้โอ้โหเกือบเข้า เกมเกมงานถนัดเตะบอลเตะเข้าประตูตัวเองงานถนัดนะ
อื้อหือ
ยิงหน่อย ยิงหน่อย
เกมเปิดลูกนี้ไม่มีใครอีกแล้ว
ยิงหน่อย
เตะได้บอลอยู่เตะจะขึ้นหลังอ้าวลั่นเฉยเลย
ลั่นลั่นลั่น
ได้เตะมุมไปตรงนี้
ยังไม่มีเติม
ยังไม่มีใครเติมเซนจะเปิดเข้ามา เปิดตรงนี้ โอ้โห
สองหนึ่งอยู่
สองหนึ่งสองหนึ่งโอ้ลูกนี้มงอย่างสวย
มีเวลามีเวลา
มองสวยมองสวย
พลิกชนะแบบแมนยู
เชียร์เชียร์ทีมรองนิดนึง
ก่อนหน้านี้เกือบยิงกับตัวเองไปดอก
พลิกชนะแบบแมนยูไง
บอล บอลคืนไว้ ออกขวามา โอ
แมนซีกับ้แมนยูเนี่ย
ยไม่มีใคร มีรีบแล้ว เอ้ยน็อตจังหวะมีเฮ้ยนี่ไอ้หนุ่มพลังม้าไอ้น็อตพับเบิ้ลเร็วลูกนี้ โอ้โห มียังไม่พร้อมมีบอกใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งรีบเบิ้ลจับก่อน
ทุกคนลุ้นเลยนะ
สองหนึ่งสองหนึ่ง
เหมือนเหมือนปีที่แล้วนะเลี้ยวภูลมาเฮกันใหญ่
เต้มาที่นิวนิวเบิ้ลออกมาพี่โต้งพี่โต้งล็อกหนึ่งพี่โต้งมองทะลุมาโอ้โหท็อปสกัดไม่ได้ตรงนี้แหมไม่ธรรมดาใช้ความใหญ่ใช้ความใหญ่
ใหญ่กว่า
เอาแล้วเตรียมถล่มเขียวแล้ว
โจเตะเข้ามา ให้ที่พี่โบพี่โบเอายังติดท็อป
ใหญ่กว่า
ท็อปบอกใหญ่กว่าให้นิวยังได้พี่โบได้อยู่พี่โบล็อกเข้ากลางลงแล้วเกินลูกนี้โอ้โหยังไงเนี่ยยิงลูกนี้เรียบร้อยพี่โบ
โอ้โหดันโก้ทีหนึ่ง
เข้ามุมเลย เหลืออีกสามสิบวินาที ยิงได้ยิง เร็วๆรับนี้เป็นเกม ออกซ้ายมาที่มี่ท็อปเบิร์นไปตรงนี้ไม่มีใครครับตรงนี้
ไป
เกมเตะพี่โบล็อกสวยแล้วนี้ไปหลุดไปแล้ว
บีบไปแล้วสาม
พี่โบล็อกไอ้เต้โหหลุดมาสามคนเต้ออกขวา
เรียบ
บอลโอ้โหแปรลูกนี้ใครเห็นว่าเข้าโอ้โห
อื้อหื อเน้นเน้น เน้นเน้นห้าวิ
ลูกนี้
โอเค
หมดเวลา
Subscribe to my channel.